ใกล้เวลาแล้วสิ เธอจะมาหรือเปล่านะ
眠り姫、
เนมุริฮิเมะ
来てくれたんだね。
มาด้วยจริงสินะ
今日呼んだのは、ずっと君に言いたかったことを伝えようと思ったからなんだ。
ครั้งนี้ที่ขอร้องให้เธอมาที่นี่เพราะว่าฉันมีเรื่องอยากจะบอกน่ะ อืม
その、
แต่
眠り姫はいつも花の世話を頑張っていたよね。
ที่ผ่านมาเนมุริฮิเมะนี่พยายามหนักที่จัดการสวนสินะ
風の強い日も花壇の様子を見に行ったりして、尊敬するよ。
แต่ว่ากลิ่นของผลไม้นี่มันลอยมาหมดเลยนะ
知ってた？
เออรู้ด้วยเหรอ
うん。
อืม
ずっと見てたから。
แต่ว่าคอยดูมาโดยตลอดเลยนะ เขิน
あ、誤解しないでほしいんだけど、別に監視とか付きまといとかじゃないよ。
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรแปลกๆนะ
変な理由じゃなくて、ただ、その、
ก็แค่
君のことが気になっちゃって。
แบบรู้สึกชอบน่ะ ฮะ
好きなんだ、眠り姫のことが。
เธอฉันรักเธอนะ เนมุริฮิเมะน่ะ
友達？
เพื่อนเหรอ
友達としても好きだけど、この場合はそうじゃなくて、一人の女の子として。
ก็ใช่ที่ชอบในฐานะเพื่อน แต่ว่าก็ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งด้วย สมูท
眠り姫のそばでは、時間がゆっくり流れるような感じがして、すごく落ち着くんだ。そういうところにも惹かれていて。
พอได้อยู่กับเนมุริฮิเมะนี่ผมรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายมากเลยแหละ เป็นผลหนึ่งที่แบบว่าผมรู้สึกว่าดึงดูดกับเนมุริฮิเมะ
もしも迷惑じゃなければ、
ถ้าไม่รังเกียจก็
僕と付き合ってもらえないかな。
ช่วยแบบ คบกับผมได้ไหมอ่ะ พูดไปแล้วในสุดก็พูดออกไปแล้ว น้อง น้องยังช็อก
あの。
เอ่อ น้องยังช็อกอยู่ อะไรกันนะความเงียบแบบนี้ นี่เธอโกรธเกินไปที่ตอบสนองเหรอ เดี๋ยวนั่นคือสีหน้าโกรธเหรอวะ บางทีนี่ อาจจะความคิดที่แย่ได้นะที่แบบว่าพูดออกไปอย่างนี้เนี่ย
ああ、ごめん。
ขอโทษด้วย
困らせるつもりはなかったんだ。自分の気持ちばっかり押し付けちゃったよね。
ผมอาจจะแบบว่าบีบความรู้สึกนี้ให้ไปสินะ
違う。
ไม่ใช่นะ
え、
เอ๊ะ
違うの？
ไม่ใช่เหรอ
好き。
僕も驚いただけ。
ชอบน่ะ ฉันก็แบบตกใจนะ เออ
本当に？
จริงเหรอ อืม
ジャック、
นะ
いつも優しい。それで。
เป็นคนที่ใจดีเสมอ แล้วก็
あ、
เออ คือ
ごめんなさい。
ขอโทษนะ
いい言葉なくて。
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
そんなことないよ。
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
眠り姫が頑張って伝えてくれた言葉が僕にとっては一番の言葉なんだから。
แค่แบบว่าเห็นเนมุริฮิเมะนี่พยายามจะพูดอะไรนี่ผมรู้สึกว่าซาบซึ้งมากเลยแหละ
うん。
อืม
ありがとう。
ขอบคุณนะ
やっぱり
ว่าแล้วเชียว
優しい。
ใจดีจัง
眠り姫、
เนมุริฮิเมะ
あっちの花壇の花柄は全部積み終わったよ。
สวนตรงนี้นี่ผมทำเสร็จแล้วนะ
ありがとう、
ขอบคุณนะแจ็ค
ジャック。
นี่ผมมาช่วยฮิวกิฮิเมะ จัดการเรื่องสวนนะผมค่อนข้างจะโอเคเลยแหละ
次は何をすればいい？
แต่ว่าผมทำอะไรต่อดีล่ะ
うん、水。
รดน้ำ
わかった。
เข้าใจแล้วแหละ
じょうろで水をやればいいんだね。
ต้องรดน้ำให้สินะเดี๋ยวกลับมานะ
ちょっと行ってくれ。
うん。
เออ
いい子、いい子。
เด็กดี เด็กดี เอ๊ะ เธอพูดอะไรหรือเปล่าน่ะ
きれいに咲いたね。頑張ったね。
ต้องเบ่งบานอย่างงดงามแน่
いい子。
พยายามเข้านะ เด็กดี
君はまだつぼみ。でも大丈夫。ゆっくりでいい。
เธอ ยังเป็นแค่ดอกอยู่สินะ ไม่เป็นไร ใช้เวลาเข้าไว้ เธอคุยกับดอกไม้เหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย เธอดูเหมือนเป็นเทพนิยาย ให้กับพวกเหล่าดอกไม้พวกนี้เลยเนี่ย โอ้ตายแล้วความคิดสุดแฟนตาซีของฉัน บอกแล้วเนี่ยพระแม่ โอ้โห แต่รู้สึกมีอะไรแปลกๆนะ ก็ยังคงงงแงเหมือนเคยกับสีหน้าที่นุ่มนวลแบบนั้น
眠り姫、
เนมุริฮิเมะ
こっちの水やりは終わったよ。
ผมรดน้ำเสร็จแล้วแหละนะเดี๋ยวผมไปตรงนั้นนะ
そっちに戻るね。
อ้า วัด
え？
เอ๊ะ
ううん、
อืม
ううん、動くのダメ。
อย่าขยับนะ อะไรอะ
足元、
ตรงนั้นมีหนอน
ミミズ。
あ、
เออ
本当だ。
จริงด้วย
危うく踏むところだった。
เกือบเหยียบมันไปแล้วสิ
うん。そこ、危ない。
ตรงนั้นอันตรายนะ
こっちに移動。
มาตรงนี้สิ เออเธอขยับพวกมัน
ああ、ごめん。
ขอโทษ
ついじっと見ちゃった。
แต่ว่าฉันเหลือบไปมองน่ะ
花だけじゃなく、ミミズにまで優しいんだなって感心してた。
ไม่ใช่กับดอกไม้แต่พวกหนอนนี่ก็ยังใจดีให้ด้วยนะ
普通、女の子が怖がりそうなものなのに。
จะนึกว่าเด็กผู้หญิงทุกคนนี่ไม่ชอบแมลงซะอีกนะ
ミミズ、土、耕してくれる。いい土、花も喜ぶ。
หนอนน่ะจะเป็นปุ๋ยให้ดิน ดินที่ดีหมายถึงดอกไม้มีความสุข อันนี้สาระการปลูก อันนี้สาระในการปลูกไอ้นี่เนี่ย สาระในการปลูกพืชปลูกผักปลูกดอกไม้เนี่ย
でも、そうじゃなくても、小さい命、大事。
เคยเรียนอยู่นะ แต่แบบโอ้โห เรียนไม่ได้เยอะมากนะจำไม่ได้แล้วแต่นี่คือมันสาระในการปลูกอะใครที่แบบว่าทำอาชีพเรื่องทำสวนนี่ก็เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผม ปกติเธอจะไม่พูดอะไรแบบมากขนาดนี้เนี่ย บางทีเธออาจจะเป็นแฟนหนาแน่นของสิ่งนี้ก็ได้นะ
変だった。
แบบมันแปลกเหรอ
え？
เอ๊ะ
変って？
แปลกเหรอ
虫、怖がらない女の子。
เด็กผู้หญิงที่ไม่กลัวแมลงน่ะ
全然変じゃないよ。
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนี่
眠り姫は花壇の世話をしてるんだから、こういう虫にも慣れていて当然だよね。
เดเบริฮิเมะน่ะเป็นคนทำสวนนี่นะ ก็คิดว่าเดเบริฮิเมะน่าจะชินแล้วล่ะ
虫だからって嫌ったりしない。そんな優しい君が僕は好きだな。
ถ้าผมจะพูดอะไรก็เธอน่ะเป็นเด็กผู้หญิงที่จิตใจดีที่สุดบนในโลกเลยแหละนะ ผมชอบจริงๆ
うん、ありがとう。
ขอบคุณนะ
ジャックも
แจ็คเองก็
優しい。
ใจดีเหมือนกัน
好き。
รักนะ
ずっと
ด้วยกันตลอดไป
いたい。
โอ้เดี๋ยวนะอารมณ์แบบนี้มัน โอ้พวกเราก็ออกเดทกันแล้วด้วยแต่ว่าเธอเอาแต่ขโมยหัวใจของฉันไปหมดเลยเออ
どうしたの急に。
อะไรนะอยู่ๆก็
ジャックと花好き。
ฉันชอบ
大事。
แจ็ค และดอกไม้ สำคัญ
えーっと、
เออคือ
僕と花が同じように好きで、大事だからずっと一緒にいたいってこと？
เธอชอบผมเหมือนกับที่เธอชอบดอกไม้ใช่ไหม
うん。だから。
เพราะงั้น
だから、つい言っちゃったわけか。
ก็เลยพูดออกมางั้นเหรอ
でも、
แต่ว่า
ジャックの方、もっと
ฉันชอบแจ็คมากกว่า
好き。
え？
เอ๊ะ
ありがとう。
เออ เหรอ เออคิดว่าเสียงของผมนี่จะเออเลยไปแล้วนี่โหดีเลยแจ็ค <laughs> แต่ว่าเธอดูเหมือนจะไม่ใส่ใจนะเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากอยู่แล้ว ขนาดเรื่องแบบแต่หน้าอกแต่อะไรนี่คือนางยังไม่ได้ใส่ใจมากขนาดนั้นเลย
あれ？眠り姫？
พระแม่จริงๆเนี่ยเนมริฮิเมะ
そう。
เอาหลับไปแล้ว
うわ、
ว้า
起きながら寝ちゃった。
เดินละเมอ
眠り姫起きて。
เนมริตื่นได้แล้ว
家まで頑張って。
ตื่นได้แล้วเกิดถึงบ้านแล้ว
うん。
ダメだ、起きない。
ไม่ได้การไม่ตื่นเลย
仕方ないな。僕の家が近いから少し休ませるか。
บ้านผมอยู่ใกล้ๆเลยสิคิดว่าคงให้เธอไปพักที่นั่นแหละ อุ้ย ผมก็อุ้มเธอกลับมานะ พวกเขา <laughs> นั่นแหละนะส่งก็เป็นชื่อเนมริฮิเมะนะ โอ้ย แม่งเอ้ย ชีวิตจริงนี่กูจะได้มีโมเมนต์แบบนี้ไหมเนี่ยเฮ้ยกูถามตัวเองแหละเฮ้ย แม่งเอ้ยเล่น แม่งเล่น แต่ละคนที่ผ่านมากูแม่งถามตัวเองแล้วเนี่ยเฮ้ยกูจะได้มีโมเมนต์แบบนี้ไหมเนี่ยเฮ้ยมีเด็กผู้หญิงมานอนอยู่ในห้องผมนี่ทำให้ผมรู้สึกประหม่าอย่าทำอะไรตลกดีนะโอเค เดี๋ยวนะนี่ฉันคุยกับใครวะเนี่ย เออ
あ、起きた？
อ๋อตื่นแล้วเหรอ
ここ。
ที่ไหน
ああ、心配しないで。
เออไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ここは僕の部屋だから。
ที่นี่ห้องผมเองแหละ
眠り姫が帰り道で寝ちゃったから、
เนมอรี่เผลอหลับไปอะก็เลยแบบว่าอยากให้เธอพักน่ะ
ひとまずここで休ませてから送ろうと思って。言っておくけど、別に変なことはしてないからね。
เออบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ทำอะไรแปลกๆนะ
え？
เอ๊ะ
変なこと？
แปลกเหรอ
いや、
เออ
今のは忘れて。
ลืมที่ผมพูดไปเถอะนางไม่ได้นางจะไม่ได้น่าจะไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องแบบนั้นนะเออ ดีไม่ดีนี่นางแบบเออไม่เป็นไรด้วยซ้ำ โถ่คนหลุมฝังตัวเองชัดๆ
このベッド、好き。
ฉันชอบนะเตียงนี้น่ะ
そう、
เออเหรอ
ごく普通のベッドだけど。
ก็แค่เตียงธรรมดาของผมน่ะ
ジャックの匂い
กลิ่นเหมือนของแจ็คเลย
いっぱい。安心。
รู้สึก เย็นลงมาก เออ แต่ มันเป็นการคอมเมนต์ที่ไม่คาดคิดนะน่ะ
寝るの好き。
ฉันชอบที่จะนอน
うん。
อืม
植物好き。
ฉันชอบปลูกดอกไม้
そうだね。
ได้สินะ
植物たくさん。よく
ดอกพืชเยอะแยะ
寝れる。
พัก อย่างสบาย
植物がたくさんあるとよく眠れるってこと？
หมายความว่าเธอหมายความว่าเธอหลับตอนที่แบบว่าเธอหลับได้สบายตอนที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆพวกพืชเยอะๆเหรอ
うん。
อยากรู้จังเลยว่ามีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังพวกนี้เปล่าวะเนี่ย วิทยาศาสตร์ช่วยกูได้ไหมในเรื่องนี้ สงสัยต้องหาต้องสงสัยต้องพิสูจน์แล้วไปกูไปปลูกพืชเยอะๆแล้วก็ไปนอนอยู่ข้างๆอะ
ここも
หาเก้าอี้มานอน
いい。
ตรงนี้
ジャックと植
ทั้ง
物
ทั้งแจ็ค
一緒。
ทั้งพืช
僕も植物と一緒で安眠効果があるってことか。
เหมือนกับพืชผมแบบช่วยให้หลับสบายงั้นเหรอ
なんか変なの？
うん。グリーンセラピー？
ครีมเทอราปี
<laughs>
<laughs>
それじゃあ僕が植物のくくりに入っちゃってるみたいだよ。
พูดอย่างนั้นนี่เหมือนกับว่าผมเป็นพืชนะสิ
うん。すごく落ち着く。
รู้สึกผ่อนคลายมาก
次、起きたとき、最初にジャックの顔見たい。
ครั้งหน้าที่ตื่น อยากจะเห็นหน้าแจ็คอยู่ตรงหน้า
眠り姫。
เนมุริฮิเมะ
このままキュッて。
ช่วยกอดแน่นๆหน่อยนะ
うん。
เออ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
大好き。
รักที่สุด นอนไปแล้ว โอ้ย เอ้ย อบอุ่นอุ่นใจอ่ะ เออ อ่ะ เธอหลับไปแล้วเธอเนี่ย เธอจับมือฉันไปตลอดชีวิตเลยเนี่ย
ジャック
แจ็ค
好き。
รักที่สุด พวกเราใกล้กันมากเลยเนี่ย ฉันปลุกเธอไม่ได้ ผมไม่มีทางเลือกแต่ว่าคงต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบว่าไม่ให้ทำเรื่องแบบรุดๆแบบเคลียร์ ทำจิตใจให้ทำสติให้โล่งเข้าไว้แล้วก็นอนซะ อย่าคิดอะไรรุด
おやすみ、
ๆราตรีสวัสดิ์นะ
眠り姫。
เอมิลี่ฮิเมะ